รายมันนะคะ มาจาก คำนี้เลย แซ่บๆจ้ะ
โอ้
โอ้
<laughs> เป็นโตน้องอยู่นี่นี่
จับไปกินหน่อง ต่อสดๆเลยเนี่ยโอ้ โอ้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  พี่น้องจ๋าเบิ่ง ลายไข่ งามแห้ง กระลาดเลยนะจ๊ะซีฟู้ดถ้าไม่กินไข่ขาวไข่ขาวมันจะแข็งๆเนาะถ้าใครไม่ชอบแข็งๆก็ไม่ต้องกินนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคะมือนี้ได้ไข่เป็ดลูกค่ะงามๆเลยหน่วยใหญ่ๆแบบนี้จ้ะได้มาจากเพจน้องแพทนะคะกินกับแพทจ้า สั่งมาเลยจ้ะแผงหนึ่ง30หน่วยเอาให้มันจุกๆเลย น้องจ๋ากลับมาจากหอจ้าพี่น้องจ้าก็เลยจัดไข่ถาดใหญ่ๆให้เพิ่นเลยจ้ามาจากสุขสันต์ร่วมกัน จ้า
อยากกิน
ป้าละบ่มีหมู่กินกินสองมื้อกินผู้เดียวละเหงาปะโท
ป้าไอ้ว่าแตป้าน้องจ๋าใน กินอยู่หอน้องจ๋าบ่มีลุงกับป้า
<laughs> บ่ชินเลยอ่ะ
บ่ชิน
โอ้โหพี่น้องจ๋า มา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  เดี๋ยว เปิดก่อนนะคะ โอ้โห
อุ้ยไข่แบบงาม
สีสวยมากเดี๋ยวให้เบิ่ง อุ๊ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ รายมันนะคะมาจาก คำนี้เลย แซ่บๆจ้ะ
แข็ง
ไม่กินไข่ข้าวนะคะไข่ข้าวมันแข็ง
อืมจ้ะ
มัน
อุ้ย
เป็นไงดู
อู้เสียงแบบกรอบ โอ้
โอ้
<laughs> เป็นโตน้องอยู่นี่นี่
จับไปกินหน่อง
อืม
เป็นยังไงลูกน้ำเป็นไง
นัวแห้งจ้ะน้ำนัว
น้ำนัว
อุ้ยน้องจ๋าตักผิด
<laughs> ว่าเป็นหยัง
น้องจ๋าลุง อืม
เป็นได เดี๋ยวจะกินแบบห่อผักด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าไข่มีรสชาติยังไงคาวไหม ก็บ่คาวจ้ะพี่น้องเห็นน้องจ๋าสุดหนักบ่
บ่คาวจ้ะมัน
ต่อสดๆเลยเนี่ย โอ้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  โอ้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  อุ้ย น้องไม่กินน้องนะคะ ไม่กินน้องก็ออกอึ๊บนี่ พี่น้องจ๋าเบิ่ง ไข่สวยเอ้า นี่หยังล่ะไข่สวยมากเอามันคือบ่ออกนะ คือออกจะหนามคือลูก คือออกจะหนาม นี่จ้ะพี่น้อง ตักเลย
โอ้ย
งามอีดี เบิ่งจ้ะ ลายไข่ งามแห้ง ก็ราดเลยนะจ๊ะซีฟู้ดถ้าไม่กินไข่ขาวไข่ขาวมันจะแข็งๆเนาะถ้าใครไม่ชอบแข็งๆก็ไม่ต้องกินนะจ๊ะ
เปิดหัวร้าน
เปิดหัวร้านนะครับ
โอ้ นี่จ้ะ อืม นี่เขาได้
บ่เกินความสามารถดอก <laughs> เป็นจังได ไปอยู่หอเป็นจังไดลูก หือ
เหงา <laughs> โฮมซิกด้วยปะ
เหงาบ่ มีหมู่ได้หมู่หลายบ่
บ่ค่อยเยอะ
บ่เคยเยอะ เพื่อนไม่ค่อยเยอะบ่ หรือว่ามันยังไม่ได้เปิดเทอมหรือเปล่าลูก
เพิ่งจะไปคือหมู
มาจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆโมม
แต่กินตัวนี้
แซ่บ
สวยอะ
สวย
จ้ะ
หมุนลูก เนี่ยเขาเรียกว่าไข่สวย
คนก็สวย
คนก็สวยไข่ก็สวย
แต่กินแซลมอนเนาะแต่ละคือทอดป่า ป่ามากินแซลมอน
กินมือเดียวกัน
เหรอ
เป่าขึ้นหน่อย <laughs> น้องตามากินแซลมอนนะก็ว่า กินผู้เดียวเหรอไม่บอกไม่ภาษาผู้กินสองคนเนาะ มันมีคนคุยจ้ะพี่น้อง ไม่มีคนคุย มันก็เลยแบบเป็นเหงาๆเนาะ ยูที่แต่ว่าบางคนเขาตอกแบบอันนี้นะลูกเขาตอกแบบอะไรวะเขาตอกแบบอะไร เขาตอกแบบ
อืม
นี่เขาตอกหัวมันเลยสิ แล้วเขาก็ นี่แล้วเขาก็แกะของเครื่องเนี่ยนี่
จ้า
สาดมันปะแล้วเขาก็เฮ็ดจังสิสดหนัก ได้
มันน้ำจะบ่เฮีย
หนามันจังบ่หก หนามันจังบ่หกวะเลิศ เลิศอยู่เด้อ ว่าไป
คอทางแหลมมันเนาะ
ผู้ใดอยากกินก็ ทักหาน้องแพทได้เลยเด้อจ้ะมีแบบ10ฟอง15ฟองแล้วก็30ฟองนะคะแล้วก็20ฟองอะ แต่พี่ชอบสั่งมาแบบถาดหนึ่งอะเพราะว่า มันอย่างเพราะว่ามัน จุใจจ้ะพี่น้อง
กินหลายคนความเนาะ
แม่นจ้ะ หู เลิศ สวยมาก นี่เลย
อุ้ย อืม อืม ก็มีน้ำลายอีหลีป่ะ
ไม่เคยกินน้ำนัว ต้มจังไหว
เนี่ย
ใส่ ตะไคร้ใบบักกูดจ้ะพี่น้องบางคนเพิ่นก็ใส่ รสดีลงไปน้ำให้มันแบบว่าบางคนเขาบอกว่า มันจะหอมสมุนไพรแล้วก็น้ำนัวมันก็จะซึมเข้าไปในไข่มันก็สิแบบมีรสชาติจ้ะพี่น้อง ลอง เฮ็ดกินเบิ่งด้วยจ้ะแซ่บๆจ้ะ ไข่มันจะออกมันๆไม่มีกลิ่นนะคะทุกคนค่ะ เหมือนกินไข่ต้มเลย ไม่มีกลิ่นคาว ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ
แต่มันจะมันๆกว่าไข่ต้ม
แมนแต่มันสิบ่คือไข่ไก่บ้านเฮาด้วยจ้ะบ่คือ
เพราะมันคือไข่เป็ด <laughs> อืม มันแข็งอ่ะ
หิวข้าวบ่ คอหิว
เสียงมันนี่
คอห่อง มาเอาหน่อยไหน
เอาเงินนี่ป่ะ
จัดเลยชนกันเฮา หนึ่งสองสาม มาจ้ากินไข่น้ำกันจ้า
จุ่มเลยแหละ อืม อืม
อร่อย แต่ไข่อ่ะ กินตีหน่อยหาหน่อยอิ่มเลยดิจริงๆกิน3ลูกก็อิ่มแล้วนะ พี่น้องจ๋า ลูกไงแห้งด้วยจ๋าบ่แม่นลูกหน่อยๆไม่ใช่ไข่ไก่ถ้าไข่ไก่มันจะลูกเล็กเนาะอันนี้มันจะเป็นไข่เป็ดนะคะมันก็เลยแบบใหญ่ใหญ่ผิดปกติเนาะใหญ่กว่าไข่ไก่เอาละค่ะพี่น้องคะผู้ใดอยากกินก็ลองไปหากินด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บอีหลีจ้ะเผ็ดกินกับเผ็ดนะคะเบียร์สั่งเผ็ดน้องด้วยจ้ะ แซ่บอีหลี เอาละค่ะ สำหรับมือนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนน้องจ๋าไม่อยู่จักมือสองมือ
แม่นจ้ะ
กลับมาสองมือค่ะพี่น้องค่ะก็สิ มื้ออื่นก็สิได้กินคลิปน้ำอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นก็ถามหาแต่ว่าหนุ่ยไม่ได้มากินเพราะว่าหนุ่ยปลูกผมนะคะทุกคนค่ะเพิ่นก็งดอาหารเนาะ กินได้บางอย่างนะคะก็เลยยังบ่อยากออกคลิปเด้อจ้าพี่น้องกินยังบ่ได้เอาละค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ